สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC และอุ๋งอิ๋ง พี่น้องครับ พี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนนี้ก็มีอิหยังเกิดขึ้นอีกแล้วครับพี่น้องก็เกี่ยวกับไอ้ สลายเถ้าแก่น้อยเนาะ นั่นแหละครับเถ้าแก่น้อยนะครับ พี่น้องเอ้ยเป็นจังไดครับ พี่น้อง ได้ยินข่าวหยังบ่ครับพี่น้อง ก็ ได้ยินข่าวว่าก็เห็นเนาะบ่ได้ยินข่าวดอกเห็นนั่นล่ะ <laughs> ก็เห็นคิวงานอีหลามาแล้วเนาะครับของเถ้าแก่น้อยนะครับพี่น้อยของไอ้นั่นละ สลายเถ้าแก่น้อยนั่นแหละครับพี่น้องเห็นคิวงานอีหลามาแล้วเป็นจังไดครับพี่น้องไปอยู่ไกลอยู่ไกลมองงานอีหลาสิจะไปเล่นแน่พี่น้องเอ้ยดีใจนำเด้อที่พ้นอยู่ไกลแถวนั้นเนาะ แต่เบิ่งแน่ๆก็บ่ทันมีในกรุงเทพครับพี่น้องครับก็ถ้าเบิ่งติดต่อไปเนาะว่ามีอยู่หม่องใดแน่สิใกล้เฮาบ่เกิดสิมีอีกบ่สิเนาะคิวงานอีหลาช่วงปิดวงนี่ ว่า สิเป็นจังไดแล้วก็งานก็บ่แม่นปิดวงนะครับนี่ก็มันงานก็มันเป็นอาจจะเป็น คิวงานแบบช่วงเปิดวงมั้งกันยาแหละครับพี่น้องเนี่ยก็ว่า21ก็เปิดวงแม่นบ่ครับพี่น้องนี่ก็22ก็มีแล้วครับ22ก็มีงานเลยจังซี่เนาะพี่น้อง ก็ เห็นมีข่าวก็คือ22นะครับพี่น้องเอ้ยมีงานอยู่ไอ้ เดือน22กันยานะครับอยู่อำเภอเมืองโคราชครับพี่น้อง โคราชจาก สารคามก็บ่ไกลส่ำใดครับพี่น้องก็พอมาโอเคแต่เฮาเนี่ยมันไกลนะครับพี่น้องแล้วก็งาน อีกงานหนึ่งกับงาน2นะครับงาน2ก็27ตุลาครับพี่น้องไกลกันเติบอยู่ครับพี่น้องแต่ก็ช่วงนั้นเขาก็ไออีหลาก็เปิดวงแล้วมีงานซุมื้ออยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าช่วงมื้อนี้ก็ทำนองว่า สิล็อกงานไว้ล่ะครับอยู่อำเภอเมืองอุดรนะครับพี่น้องอาจสิช่วงนั้นก็อาจอีหลาก็สิไปเล่นแถวนั้นเนาะแถวอุดรก็เลยมีงานอยู่แถวอุดรสิเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีวันที่9นะครับพี่น้องพฤศจิกายนสั่น อำเภอเมือง ร้อยเอ็ดครับนี่มาไกลแล้วมาไกลแล้วครับไกลศรีสะเกษไกลช่วงนั้นแล้วแต่ก็บ่ได้ไปคือเก่าครับเพราะว่ามันก็อยู่ไกลอยู่เฮาก็อยู่กรุงเทพเนาะฮู้แน่ๆก็คือว่าบ่มีงานอยู่กรุงเทพครับพี่น้องก็ถ้าเบิ่งว่า สิมีงานหยังบ่ในช่วง เปิดวงหรือว่าสิเข้ากรุงเทพช่วงใดแน่สิเฮาก็ติดตามเนาะครับพี่น้องจังไดเฮาก็ติดตามอีหลาอยู่แล้วเฮาก็สิฮู้ความเคลื่อนไหวแต่ละมื้อของอีหลาว่าอยู่ไสแน่สิน่ะนี่ก็คือมื้อนี้เนาะครับมื้อนี้ก็สิมีไลฟ์สดของไอ้กังนำคลินิกนี่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิมีไลฟ์สดเนาะมื้อวานก็ ไลฟ์สดของไอ้เถ้าแก่ไอ้กาแฟโสมนะครับพี่น้องเนาะโฉมครับกาแฟโฉมนะครับพี่น้อง ก็เบิ่งแล้วก็มีความสุขดีครับพี่น้องเบิ่งจนแบบว่า เบิ่งจนจบบอกง่ายๆผมสั่งบ่เป็นครับผมบอกอีหลีเลยผมสั่งบ่เป็นดอกกดแล้วก็สั่งยังไงเฮ็ดบ่เป็นเอาง่ายๆเฮ็ดบ่เป็นครับพี่น้อง แต่คือเขาว่าอยากสั่งอยู่แต่สั่งบ่เป็นคือมีคนเม่นเข้าไปอะครับพี่น้องว่าอยากสั่งแต่เฮ็ดบ่เป็นนะครับนี่แหละผมก็เฮ็ดหยังก็ยากนี่ล่ะไอ้ที่ว่าผม เรื่องรายได้ผมนี่เฮ็ดยากก็เพราะว่าผมก็บ่ได้เฮ็ด บ่ให้ฮู้ส่ำใดแล้วครับพี่น้องเพราะว่าให้ลูกชายเฮ็ดให้ จักไอ้เป็นจังไดบ่ฮู้อันนี้ติดหยังติดหยังฮู้แต่ว่า มันยังติดมันยัง บ่ติดติดเกี่ยวกับไอ้หยังอะบัญชีนี่แหละครับผมเปลี่ยนหลายเทื่อแล้วครับยกเลิกก็ยกเลิกแล้วแต่มันก็เฮ็ดบ่ได้อันนี้ก็ไผฮู้ก็เม่นมาแน่เด้อครับพี่น้องหรือจังใดก็ บอกกันแน่ก็ได้ครับพี่น้องว่าวิธีเฮ็ดง่ายๆจังไดแต่ผมก็เข้าไปเบิ่ง YouTube ตลอดอยู่ครับมันก็เฮ็ดตามนั้นอยู่ครับแต่มันก็ ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีหยังนั่นแหละเฮาก็บ่ฮู้เนาะครับพี่น้องนี่ก็หมดสิทธิ์ไป ว่าสิอยากสิไปไอ้ ไปไอ้ อิหยังล่ะ ไอ้ JO2 อ่ะก็อดไปแล้วครับผมมีเงินตอนแรกก็โอ้ว่านึกในใจคันมีโชคถึงหวยนี่โอ้ไปอยู่แต่บ่ได้ ไปครับพอถึงหวยบ่มีโชคนั่นแหละวาสนาเฮาบ่ทันถึงครับพี่น้อง แล้วก็มื้อนึงก็เว้าถึง29เนาะไอ้วันที่9เนาะ9พฤศจิกายนเนาะอยู่ร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง แล้วก็23พฤศจิกายนเนี่ยก็อำเภอพิมายนะครับโคราชคือกันบ่ครับ พิมายนี่แม่นโคราชหรือจังไดครับ ไผฮู้ก็ตอบแม่แน่ครับพี่น้อง พิมายเนี่ยน่าสิโคราชเนาะครับพี่น้องนี่ก็อยู่โคราชคือกันนะครับจังไดเฮาก็คอยติดตามคอยเบิ่งคอยแย่งอีหลาเฮาเนาะแล้วก็จังไดก็คอยเบิ่ง นี่ก็มื้อนี้ก็สิมีไลฟ์สดว่าน่ะก็ไผ ไปคอยสนับสนุนอีหลาคือ อุ้มอิ่มว่านะครับพี่น้องไผบ่ซื้อก็เข้าไปเบิ่งเข้าไปกดหัวใจให้อีหลาเนาะให้อีหลาได้ แบบว่าจังไดล่ะให้มีคนไปเบิ่งหลายๆสิเข้าไปเบิ่งกันหลายๆเด้อครับพี่น้อง แล้วก็นี่แหละครับพี่น้องเฮาก็คอยติดตามเนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็อีหลาก็สิมี เข้ากรุงเทพเข้าหยังจังใดก็เฮาก็คอยเบิ่งคอย แนม แย่งกันต่อเนาะครับพี่น้องแล้วก็เห็นบอลสิเข้ามาอีกวันที่20เลย20แล้วครับพี่น้องแม่นบ่พี่น้อง สิเข้ากรุงเทพมาอีกเว้ยหมอลำไอดอลอีกดิวันที่20หรือจังใดนะครับอ๋อ20ติน่าจะเข้ามารายการตี10ครับวันที่20น่าจะเป็นรายการตี10ครับพี่น้องแม่นแม่นแม่นแล้วครับพี่น้องจังใดเฮาก็คอยเบิ่งเนาะนี่เข้ากรุงเทพอีกดูช่วงนี้เข้ากรุงเทพดุเดียวเพราะอีหลาก็มีงานหลายอยู่กรุงเทพเนาะ จังใดก็ ถ้าเบิ่ง นี่ล่ะเฮาก็ความฮักความแพงของเฮาเนาะของ พ่อแม่แม่ทุกคนก็คอยสนับสนุนอีหลาคอยเบิ่งคอยแย่งคอยติดตามว่าอีหลาสิเป็นจังไดแน่ถึงที่เหตุการณ์เกิดหยังขึ้นก็ตามเฮาก็คอยสนับสนุนนะครับพี่น้องเนาะคอยเบิ่งคอยเชียร์ จังไดก็ ถ้าเบิ่งไอ้รายการหมอลำไอดอลคือสิเริ่มวันที่ออกโทรทัศน์วันที่13สิครับ13เดือนหน้านี่ครับเป็นแม่นบ่ครับพี่น้องสิออกหมอลำไอดอลก็จังได๋ก็ไปเบิ่งเนาะส่วน ยังไงสาวน้อยเดอะซีรีส์อ่ะ ภาคต่อไปกับมือได้กับบ่ทันมีบอกครับแต่เบิ่งถ้าติดตามคือกันเฮาก็คอยเบิ่งอยู่แล้วครับพี่น้องเบิ่งตลอดว่าเป็นจังไดแน่ โอ้ยเว้าแล้วก็ มีความสุขเนาะที่ได้เบิ่งอีหลามันเรื่อยติดตามอีหลามันเรื่อยจังไดก็ เห็นแต่ละมื้อนี่ก็โอ้นี่แหละครับความฮักความแพงของเฮาที่เฮาคอยติดตามฮักอีหลี บ่ได้คิดที่สิหวังอิหยัง มากมายครับก็แค่ อยากเบิ่งอีหลาอยากเห็นอีหลาได้ใกล้ชิดอีหลาได้จับมืออีหลาได้ถ่ายรูปกับอีหลาสิก็มีความสุขครับซุมื้อเนี่ย นี่แหละครับคนเฮามัน จักสิว่าจังใดเนาะคนมันแต่ละคนมันก็ คือก็บ่เข้าใจคือกันว่าคนเฮาเนี่ยมัน ติดตามอีหลาเนี่ยมันสุดยอดอีหลีครับพี่น้องยอมรับว่าสุดยอดที่คอยเบิ่งคอยแยงซุมื้อนี่มันแบบว่ามีแต่ แต่ละคนน่ะมีแต่ความรู้สึกดีๆกับอีหลาจังซี่บ่เคยว่าอีหยังอีหลาเกิดอีหลามีเรื่องบ่ดีจังใดเฮาก็คอยไปให้กำลังใจอีหลาจังซี่เนาะแต่ละคนก็คอยไปให้กำลังใจจังซี่โอ้ยภูมิใจหลายภูมิใจที่ ได้ติดตามที่ได้เบิ่งอีหลาตลอดแบบนี้ตลอดไปเนาะจังใดก็ดังปังๆไปดนๆนะครับพี่น้องเนาะจังใดฮะคอยสนับสนุนไปเรื่อยรับรองว่าดังแท้ๆจังใดก็คอยมาติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแท็กซี่หลงทางหรือช่องแท็กซี่หลงทาง Channel แท็กซี่หลงทางช่องใหม่นั่นเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ก็สวัสดีครับ